ดูดวงชาวราศีกุม งูดำถูกส่งมาจากสวรรค์ เทวดาแค้นมากเลยส่งมาท่านไปทำอะไรไว้ถึงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว แต่จะทำอะไรไว้ก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง10เหรียญ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ท่านได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความสำเร็จ Judgment เกิดขึ้นปีศาจหมู่มารตามติดมาจากสวรรค์ท่านจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย นะผมใครบางคนนะผมแอบชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายหลอกลวงปิ้นป้อน นั้นดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพระราชาส่งมอบเหรียญทอง ท่านจะได้คิด นะครับปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิด ปีศาจหมู่มารที่คอยคิดให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังเรื่องรักสามเศร้ามันจะทำให้เกิด เพราะฉะนั้นท่านจงทำจิตใจให้แช่มชื่นราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน นะครับ ล้วนแล้วแต่ต้องดับสูญไปหมดไปสิ้น อย่าไปสนใจ ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุน ในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นลูกรักถวยเทพ และปีศาจหมู่มารก็จะแพ้พ่าย นะผมโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งเงินแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวสังเกตในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องส่งมอบนะครับเป็นผู้ให้ ดีกว่าผู้รับในช่วงชะตาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นให้ก่อน นะครับผม ชั่งน้ำหนักให้ดีอำนาจบารมีวาสนา อัศวินขี่ม้าถือดาบเขาเรียกปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนระวังงูดำส่งมาจากสวรรค์ กลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินต้องรีบแก้ไขปรับปรุง เหรียญทองใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่ การส่งมอบอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดเพราะนั้นรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งบางช่วงเป็นยาจกเพราะว่างูดำเข้ามากลั่นแกล้ง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเกิดน้อยครั้ง เทวดาแค้นมากเลยส่งมาทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดย่ำแย่จะรวยก็รวยลำบากต้องมุ่งมั่นหนักกว่าคนอื่นเป็น10 เท่า The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคดวงแบบนี้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับถูกใจให้ค่าครูหมอซันได้นะครับให้ติปหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
สำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งอิทธิพลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และกล้าที่จะทำอะไรแปลกใหม่ ในขณะที่ดาวเสาร์จะช่วยให้คุณมีความรับผิดชอบและมีวินัยมากขึ้น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจและกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในที่ทำงานมากขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับทีม และผู้บังคับบัญชานี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถของคุณอย่ากลัวที่จะนำเสนอแนวคิดที่แปลกใหม่ เพราะความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจนำไปสู่นวัตกรรมที่สำคัญในองค์กร ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่นดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับกฎระเบียบหรือขั้นตอนการทำงานที่เคร่งครัดเกินไปพยายามใช้ความอดทนและมองหาวิธีการทำงานที่สร้างสรรค์ภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนอาชีพ ในระยะยาวคุณอาจได้รับข้อเสนอในการฝึกอบรมหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในอนาคต สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งาน คุณจะสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ของคุณได้อย่างโดดเด่น ซึ่งอาจทำให้คุณได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจจะเป็นการได้รับโบนัสการขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีแรงบันดาลใจ ในการวางแผนการเงิน ระยะยาวนี่เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณของคุณ และมองหาวิธีการประหยัด หรือลงทุนที่ชาญฉลาดมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการลงทุน โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลืมกระจายความเสี่ยง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้าน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเหล่านี้ และพยายามควบคุมการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้คุณอาจพบวิธีการใหม่ๆ ในการจัดการกับภาระหนี้สินของคุณเช่นการรีไฟแนนซ์หรือการปรับโครงสร้างหนี้ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกุมที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่น่าสนใจดาวยูเรนัสจะกระตุ้นให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาธุรกิจ และเพิ่มยอดขาย ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีแรงบันดาลใจ ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ หรือบริการของคุณอาจเป็นการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้หรือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าและอาจนำไปสู่การเพิ่มยอดขาย ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำการตลาดออนไลน์คุณอาจพบว่าการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มการเข้าถึงลูกค้าและยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้าหรือการจัดส่งควรมีการวางแผนและเตรียมพร้อมสำหรับความต้องการที่อาจเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึง อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่าย และการบริหารเงินทุนหมุนเวียนแม้ว่ายอดขายอาจเพิ่มขึ้นแต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกุม ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายคุณจะมีโอกาสในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ความสำเร็จและการเติบโตในหลายๆ ด้าน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวยูเรนัส จะกระตุ้นให้คุณอยากลองทำสิ่งใหม่ๆกับคู่รักซึ่งอาจช่วยเติมความสดใหม่ ให้กับความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากทำอะไรที่แปลกใหม่ กับคู่รักอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยว ในสถานที่ที่ไม่เคยไปหรือลองทำ กิจกรรมใหม่ๆ ด้วยกันเช่นเรียนทำอาหารหรือเรียนเต้นรำการทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่ช่วงที่จริงจังและมีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบ้างพยายามสื่อสารความรู้สึกของคุณกับคู่รักอย่างเปิดเผยและจริงใจเพื่อหาจุดสมดุลระหว่างความสนุกสนานและความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะพูดคุยเรื่องการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันการวางแผนระยะยาวจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ อาจลองหากิจกรรมใหม่ๆ ที่ทำร่วมกันได้หรือวางแผนการพักผ่อนสั้นๆเพื่อใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดาวยูเรนัส จะส่งเสริมให้คุณดูโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาของคนรอบข้างทำให้มีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และทำความรู้จักกับคนที่มีความสนใจคล้ายกันเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มงานอีเวนต์ หรือการใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ และมีแนวคิดที่แปลกใหม่เหมือนคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน ควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึก อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจังแต่ไม่ควรรีบร้อนผูกมัดตัวเองกับใครสักคนเพียงเพราะต้องการความมั่นคงใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และความต้องการในความสัมพันธ์ คุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่คุณต้องการในคู่ครองอาจเปลี่ยนไปจากเดิม เป็นโอกาสดีในการปรับเปลี่ยนมุมมอง และเปิดใจให้กว้างขึ้นในการมองหาคู่ครอง สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ คุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันหรือจะยุติความสัมพันธ์ ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจและสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา คำแนะนำเพิ่มเติม 1. การสื่อสาร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พยายามแสดงความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมา และเปิดใจรับฟังอีกฝ่ายด้วย 2. ความสมดุล พยายามรักษาสมดุลระหว่างความต้องการอิสระ และความต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวราศีกุมมักจะต้องต่อสู้กับตัวเอง 3. การเปิดใจ เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสในความรักที่อาจเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุด อาจมาจากที่ที่คุณคาดไม่ถึง 4. ความอดทน สำหรับคนโสดอย่าเร่งรีบในการหาคู่ครองให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักคนอื่นอย่างลึกซึ้งก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ 5. การให้เวลากับตัวเอง แม้ว่าความรักจะสำคัญแต่อย่าลืม ให้เวลากับตัวเอง ด้วยการทำกิจกรรมที่คุณชอบหรือการพัฒนาตัวเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความน่าสนใจของคุณ สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ในด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมทั้งคนที่มีคู่และคนโสด คุณจะมีโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความสัมพันธ์มากขึ้น สำหรับคนมีคู่ความท้าทายจะอยู่ที่การรักษาสมดุล ระหว่างความสนุกสนาน และความรับผิดชอบ ในความสัมพันธ์ในขณะที่คนโสด จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ และอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจสำคัญ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญ คือการรักษาความจริงใจ การสื่อสารอย่างเปิดเผย และการใช้สติ ในการตัดสินใจเดือนนี้อาจนำมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตรักของคุณขอให้เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น